เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวตอนชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะผลผลิตมังคุดทิพย์พังงาพร้อมสู่ตลาดกลางเดือนพฤษภาคมนี้ขณะที่จังหวัดพังงากำหนดจุดเปิดจำหน่ายที่สำนักงานสภาเกษตรจังหวัดพังงาเพียงจุดเดียวในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเพื่อเป็นการคัดคุณภาพผลผลิตมังคุดก่อนส่งถึงมือผู้บริโภคนายทะเลิงศักดิ์ นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าผลผลิตมังคุดของจังหวัดพังงาภายใต้ชื่อมังคุดทิพย์จะทยอยออกสู่ตลาดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้และจะให้ผลผลิตไปจนถึงเดือนกรกฎาคมอย่างไรก็ตามในปีนี้ให้ผลผลิตน้อยกว่าปีที่ผ่านมาเพียงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตันเฉพาะเดือนพฤษภาคมมีผลผลิตเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตันเท่านั้นโดยในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้จะมีการเปิดขายมังคุดทิพย์พังงาเพียงจุดเดียวคือสหกรณ์สภาเกษตรกรเพื่อเกษตรกรพังงาอำเภอกระปงจังหวัดพังงาเพื่อเป็นจุดกำหนดเกรดเพื่อให้ได้รับผลมังคุดทิพย์ที่มีคุณภาพหาช่องทางการกระจายผลผลิตเพื่อให้เกษตรกรได้ราคาที่ยุติธรรมและเหมาะสมการจัดทำระบบตรวจสอบย้อนกลับ คิว อาร์ Code เพื่อให้รู้แหล่งที่มาและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคขณะที่จังหวัดพังงารวมกับหน่วยงานต่างๆอาทิเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพังงาเกษตรจังหวัดพังงาพาณิชย์จังหวัดพังงาธกส.พังงาประธานสภาเกษตรจังหวัดพังงาผู้แทนไปรษณีย์จังหวัดพังงาระดมความคิดเห็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพผลผลิตมังคุดจังหวัดพังงารวมกับเกษตรกรในพื้นที่ราว ยี่สิบ รายอย่างต่อเนื่องโดยผู้สนใจสั่งซื้อมังคุดจากเกษตรกรพังงาโดยตรงสามารถติดต่อตัวแทนเกษตรกรได้ที่นายบุญรัตน์ ศรีนวลหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด ณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน